คนดีสไตล์ โอเคค่ะทุกคน คลิปนี้เนี่ยมันจะแบ่งเป็นทั้งหมด 2 part ก็คือ part ของการที่เราไปถ่ายเป็นโปสเตอร์รีวิวก่อน แล้วก็ใน part ของการที่เราไปไลฟ์พูดคุยในวันงานที่เป็นเทศกาลดนตรีเนาะ
อืม ใช่
มันคืออะไรคะคนดี
มันคือแคมเปญเป็น One Love BKK Festival ก็คือว่ามันเป็นกิจกรรมดนตรีที่มีทั้งหมด 9 เวที แล้วก็เวทีที่เราได้ไปเข้าร่วมก็คือเวทีที่เกี่ยวกับ LGBT หรือเรื่องการสมรสเท่าเทียม
ใช่ เป็นแบบแฮชแท็กสมรสเท่าเทียมนะคะ
ใช่
ใช่ ก็คือเหมือนในตัวของแคมเปญเนี่ยเขาค้นหาอินฟลูเอนเซอร์ที่มันเหมือนกับคู่รักกันจริงๆ
อืม
ทั้งชายชายแล้วก็หญิงหญิงด้วย
ใช่
อ่ะฮะเขาก็ค้นหามาสักพักหนึ่งแล้วก็มาต้องตาต้องใจคู่เรา
<laughs>
<laughs> มาต้องมนคู่เราคิดว่าแบบเหมือนกับเข้ามาดูโปรไฟล์อะไรหลายๆอย่างแล้วเขารู้สึกว่าเอ้ยน่าจะร่วมงานกันได้ด้วยดีอะไรเงี้ย
ต้องมน อืม
ใช่เขาก็เลยติดต่อเรามาแล้วเราก็เลยโอ้โอเคเป็นแบบสิ่งที่น่าสนใจอะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยตกลงไปร่วมถ่ายโปสเตอร์กับเขาซึ่งวันที่ถ่ายโปสเตอร์กับวันที่เราไปร่วมงานเทศกาลเนี่ยมันคนละวันกันนะแต่การถ่ายโปสเตอร์เนี่ยจะมาก่อนนะคะทุกคนสถานที่ก็คือ
คนละวัน บางรักริเวอร์วิวค่ะ
บางรักริเวอร์วิว
อยู่ตรงข้ามไอคอนสยาม
หรือเรียกง่ายๆคือ
แคท
หรือเรียกง่ายๆอีกก็
ไปรษณีย์กลางบางรัก
<laughs> คือพอตอนกลางคืนใช่ไหมมันจะสวยมากเพราะว่าฝั่งตรงข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยเป็นไอคอนสยามแล้วซึ่งเขาก็มีแบบเปิดไฟเปิดน้ำพุแบบโรงแรมคอนโดเขาว่าสูงๆเขาก็เปิดไฟอะไรอย่างเงี้ยหมดเลยมันก็เลยจะสวยมากๆเขาก็เลยมองว่าเป็น
ใช่ ใช่
location ที่ดี เราก็เลยได้ไปถ่ายกันที่นั่นเนาะ
ใช่ อืม
คราวนี้วันที่ไปถ่ายเราก็เตรียมตัวกันมาอย่างดีเนาะคือเขาก็มีเหมือนมีธีมของเขาว่าอยากจะให้เป็นช่วงแบบเขาเรียกอะไร
อืม โพเพ
sunset ปะ
ใช่
เป็นช่วงที่แบบพระอาทิตย์กำลังจะตกดินก่อนจะมืดแล้วก็เป็นอีกเซตหนึ่งก็คือเซตมืดแล้วการเตรียมตัวเนี่ยเขาก็เหมือนกับให้เรามีชุดทั้งหมด2ชุดเป็นชุดที่แบบชิลๆหน่อย
อ่ะ ใช่ค่ะ สบายสบาย
แล้วพอมืดไปปุ๊บก็จะเป็น feel แบบทางการขึ้นมานิดหน่อยใส่สูทแล้วก็ใส่แบบ <laughs> ทางการมากอยู่นะใส่ไอ้นี่เลยอะเจ้าสาวอะทุกคนเขาเรียกว่าอะไรอะ
เออ ตะข่ายหาปลา
ลืมอะไม่
เหมือนเลยนะ
นั่นแหละค่ะแต่ประเด็นมันคือฟ้าฝนไม่เป็นใจทุกคน
ฝนตก
ฝนตกแล้วแบบตกแบบหยุมหยิมตกแบบน่ารำคาญอะค่ะแล้วเราอ่ะจะต้องมีสถานที่คือขึ้นไปถ่ายบนดาดฟ้าด้วย
อืม
ฝนก็ตกถ่ายตรงกลางแจ้งอะตรงข้ามกับรั้วที่มันกั้นระหว่างแม่น้ำกับไอคอนสยามเนี้ยฝนก็ตก
ใช่
เราก็เลยต้องมีการเปลี่ยนแผนกันนิดหน่อยก็คือแบบใช้ร่มอะใช้ร่มที่เราถืออยู่อะเป็น
อืม
prop ในการถ่ายเลย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวเอาทิชชู่รอทิชชู่ก่อนก็ได้ไหมหรือว่ายังไงก็เช็ดก่อนนั่งก็ได้ครับเราจะได้ไม่ต้องเปียกมาก
โอ้ย ได้
ถือร่มสูงกว่านี้ได้ไหมครับ อันนี้เปิดไฟยังอ๋อโอเค เอาลองกดล้มต่ำกว่านี้ครับ โอ้ดีจังเลยอ่ะ
เออดูดีนะ
อารมณ์ก็คือไม่ว่าฝนจะตก <laughs> ฟ้าจะร้อง
เราก็อยู่ด้วยกันใช่ใช่มันดีความนั้นอยู่
เราก็ยังถ่ายรูป
ครับโอเคแล้วครับ
เอ๊ะ
แล้วพอถ่ายตรงช่วงโซนลานตรงนั้นอะเสร็จเราก็ย้ายโลกันไปเพื่อจะไปถ่ายตรงดาดฟ้าคราวนี้คือทางขึ้นบันไดอะมันสวยไงมันมีไฟ
ลาน เออ ใช่ใช่
พี่เขาก็เลยบอกว่าเออไหนถ่าย
ไหนลองสิ
และซึ่งพี่ทีมงานก็เป็นคนแบบไกด์เองนะไกด์ไทยว่าเออเอาแบบโค้งแบบมาจูบได้ไหมหอมแก้มได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วซึ่งเขาก็แบบเขินเองอะทุกคนเขินจนแบบอ้าแล้วถือกล้องแบบ
เออเออ
คือกล้องตัวเนี้ยค่ะถือเพื่อเป็นแบบถ่าย vlog เนาะแต่แบบพี่เขาถือแบบเขาไม่สนใจกล้องเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออมันก็เลยอาจจะได้รูปที่แบบ
คงเคลงนิดนึงงั้นเราว่าเราต้องอยู่ข้างบนเราอยู่ข้างล่าง
ของเพลง
เออแม่เราต้องก้มๆเธอ เห็นไหมอย่างงี้
อุ้ย
หน้าผากหน้าผาก
โอ้ยอ้า
เป็นไรอ่ะ
ตาย เลือดอ๋อเขิน
โอ้โห
โอ้ยโอ้ย โอ้ยตายแล้วตายแล้ว ขอโทษ
คราวนี้พอเราขึ้นมาถ่ายบนดาดฟ้าต้องบอกก่อนว่าวันงานนะคะสถานที่จริงก็คือตรงนั้นเลยนะแล้วเวที
ใช่
LGBT เนี่ยสมรสเท่าเทียมก็คือบนดาดฟ้าเลยใช่แต่ว่าวันที่เราไปถ่ายภาพกันเนี่ยมันก็จะมืดมากๆเนาะมันไม่มีไฟไม่มีสปอตไลท์อะไรเลยจากที่เขาคิดว่าจะเป็น
ก็อยู่ตรงนั้น
feel แบบ feel ยังไงอะ feel ภาพสวยๆบนดาดฟ้าเขาก็เลยต้องเปลี่ยนให้มันเป็น mood ว่าเหมือนถ่ายมันเป็นเงาอะค่ะทุกคนเพราะว่าตอนนั้นมันมืดมากแล้วก็ฝนตกหนักขึ้นด้วย
อืม ตกปุ๊บผมจากอย่างเงี้ยหงิกงี้เลยค่ะงอยหมดเลย
เออใช่ต้องเปลี่ยนไปตามสภาพอากาศ
จริงๆแล้วถ้ามีไฟเนี่ยตั้งนะ แล้วก็มันจะเห็นคนใช่ไหม
อือหือ
แล้วถ่ายอะคือสวยเลยอ่ะ
อันนี้ก็ได้นะเป็น silhouette
เฮีย ใจเต้นมากเลย
จริงเหรอจับหน่อยเมื่อไหร่จะแต่งงานกันสักทีครับ <laughs> แต่งบอกได้นะครับจ้างผมเป็นตากล้อง
ด้านหลังก็เป็นไอคอนสยามครับก็เขาสวยมากครับ
จุ๊บตรงนี้นะครับ
มันเหมือนฝันเลยครับ
จุ๊บที่หนึ่งครับ จุ๊บที่หนึ่งหน้าผากจุ๊บหน้าผาก
หน้าผากนะปะ อุ้ย
เอ้ยเดี๋ยวจุ๊บค้างไว้จุ๊บค้างไว้ครับ
เมื่อกี้ดีแล้วครับดีครับดีดีดีมากดีมากโอ้ยดีมาก แก ฉันพบความสุขแล้ว
จิ้นหญิงหญิงนะจ๊ะ
Fingers down my spine. Girl, you look mighty fine. Oh, won't you rub your fingers down my spine? Girl, you look mighty fine. Oh, won't you rub your fingers down my spine?
พอเราถ่ายชุดแรกเสร็จเราก็ไปเปลี่ยนชุดกันอีกชุดหนึ่งเนาะ
อืม
แล้วสุดท้ายของการถ่ายโปสเตอร์ของเราก็จะเป็นการถ่ายอยู่ใน กรอบ แฮชแท็กสมรสเท่าเทียม
อ้อ ใช่
เป็นซีนสุดท้ายที่เราถ่ายกัน
Girl, you look mighty fine. Oh, won't you rub your Fingers. Fingers. Fingers down my spine. Girl, you look mighty fine. Won't you rub your fingers down my spine? Girl, you look mighty fine. Won't you rub your fingers down my spine?
แล้วคนดีรู้สึกยังไงกับการสมรสเท่าเทียมบ้าง
จริงรู้สึกว่าถ้าเราได้สิทธิพิเศษทุกอย่างที่มันเท่าเทียมกับคนอื่นอะ
ใช่มันก็จะหยิบมีดมาค่ะอุ๊ยไม่ใช่มีดหยิบปืนแล้วค่ะแล้วก็จะ ได้เลยได้เลย <laughs> ได้เลยแต่ทีนี้มันไม่ได้ไงมันก็ต้องแบบประคับประคองชีวิต
ถ้าฆาตกรรมมันไม่
ให้มีสุขภาพแข็งแรง
ถ้าฆาตกรรมอะ ฆาตกรรมมันไม่มีทางได้อยู่แล้วเธอ
ก็บอกว่าแสนดีอ่ะแสนดีเล่นปืนอ่ะ
แสนดี แสนดีเล่นปืนได้ยังไง นี่ที่พี่เขาถามว่าเมื่อไหร่จะแต่งงานใช่ไหมเรารู้สึกว่าถ้ากฎหมายอ่ะมันรองรับว่าแบบว่าทุกอย่างเท่าเทียมกับทุกคนอ่ะเนี่ยแต่งงานมันก็มีความหมายขึ้นมานะ
อืม เออ อืม ใช่
เออ แต่ว่าถ้าทุกวันนี้มันเป็นแค่แบบพรบคู่ชีวิตอ่ะ
มันเป็นแค่เหมือนแล้วก็เป็นเหมือนกับกระดาษใบหนึ่งนะในความรู้สึกของคู่เราอ่ะ
ใช่ เพราะก็เลยรู้สึกว่ามันยังไม่ได้มีน้ำหนัก
คือ คือ
อะไรเท่าไหร่
การจดทะเบียนสมรสเลยอ่ะไม่ว่าจะเป็นคู่ชายหญิงหรือตั้งแต่โบราณอะไรเลยอ่ะมันรู้สึกว่าเขาอ่ะสร้างมาเพื่อกฎหมายอ่ะ จริงๆเขาสร้างมาเพื่อกฎหมายเลยเว้ยแต่ว่าเรื่องของความรักจิตใจการจะอยากให้อันนู้นใครนี้ใครดูแลใครกับใครไปจนวันตายจริงเป็นเรื่องของใจกับคนสองคนด้วยซ้ำแต่ว่าในเรื่องของการแบบจดทะเบียนเนี่ยมันต้องเกิดมาเพราะว่ามันเหมือนต้องมาเป็นหลักฐานของทางกฎหมายอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่
ไม่งั้นมันจะแบบมีปัญหาเรื่องแบบญาติพี่น้องพ่อแม่เขาอะไรเขาสมมตินะถ้าแบบเสียชีวิตไปหรืออะไรไปเงี้ยบางทีเขาหามาด้วยกันแต่กลับกลายว่ามันไม่ได้ผูกพันอะไรกันเลยมันก็เลยแบบทำให้ตกทอดไปสู่คนอื่นหรือเรื่องของการรักษาพยาบาล
ร่องรอย ตกทอด ใช่
อาการเจ็บอาการป่วยการจะได้สิทธิ์ดูแลใครหรืออะไรเงี้ยคือมันเป็นในส่วนของแบบเรื่องแบบนั้นเลยแหละหลักๆเลยมันถึงมีใบกระดาษนี้ขึ้นมาที่เรียกว่าการสมรส
อืม ใช่ค่ะ
แล้วซึ่งถ้ากฎหมายมันแบบเท่าเทียมจริงๆเหมือนคู่ชายหญิงอะไรอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกว่าเราก็พร้อม
ก็โอเคนะ
<laughs> ที่จะโดนขอแต่งงานตือตรือตรือ งั้นเขาแต่งเธองั้นเขาขอเธอแต่งงานได้ไหม
อ่าอ่า
เด็กหญิงน้องปางแต่งงานกับเด็กหญิงพี่เมยได้ไหม
ไอ้ยอ่า
เด็กหญิงน้องปา ง สุดท้ายจะเป็นภาพบรรยากาศของวันงานที่เราจะเอามาให้ดูวันงานเนี่ยแทบจะไม่ได้พูดอะไรออกกล้องเลยเพราะว่า
อืม
เสียงดนตรีอ่ะมันดังมาก คือมันมีเวทีทั้งหมด 9 เวทีนะ ถ้าจำไม่ผิด
อืม
แล้วคือเพลงทุกเพลงมันเป็นเพลงที่แบบ เชื่อได้ว่ามันติดลิขสิทธิ์แน่นอนอ่ะ ถ้าสมมติเราแบบพูดไปด้วย vlog ไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยรู้สึกว่าถ่ายไปเป็นการแบบ plan บรรยากาศงานให้ดูดีกว่าอะไรประมาณเนี้ย ก็คือคืนดีแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยไม่คิดเลยว่าวันงานอ่ะ
ใช่ค่ะ
คนจะเยอะเออ
แล้วส่วนใหญ่เป็นชาวต่างชาติ
ใช่ เหมือนไม่ได้อยู่เมืองไทยอ่ะทุกคน คือแบบทำมาเอาใจชาวต่างชาติมาก
ใช่ แต่รู้สึกอบอุ่นนะรู้สึกแบบเอ้ยมันพวกเรา
รู้สึกว่างานมันดีจังเลย
เออใช่งานดีจังเลย
เอองานดีจังงานดีจริงๆอะ
เออเออเออ เออ
เข้างานได้แล้วค่ะทุกคน นี่ จะบอกว่าวันนี้คือมีเวทีเยอะมากประมาณน่าจะ9เวที ก็เลยทำให้แบบผู้คนค่อนข้างเยอะเหมือนกัน เพราะว่าเขาก็มาชมศิลปินด้วย แล้วก็มี guest ต่างๆ ตามเวทีด้วย เราอยู่ในเวที LGBT นะคะ
I'm a simple man, don't wanna complicate ya. Complicate ya. I'm a simple man, don't wanna complicate ya. Complicate ya.
โอเคค่ะ จบแล้วค่ะคลิปนี้ก็เอาภาพบรรยากาศดีๆ
อืม
งานดีๆ มาฝากทุกคนนะคะ แล้วก็ทิ้งท้ายละกันอยากตั้งคำถามว่าแฮชแท็กสมรสเท่าเทียมเนี่ย ทุกคนมีความคิดว่ายังไงบ้าง
ค่ะ
ไหนลองมาแบบแลกเปลี่ยนความคิดกันหน่อย
อืม
เห็นด้วยไหม
discuss กันได้
เห็นด้วยไหมหรือว่ายังไง หรือจะทำจะจดไหมถ้ามันแบบกฎหมายมันเรียบร้อยหรือยังไง
หรือว่าไม่ ใช่
เรามาคุยกัน
รู้สึกดีใจนะที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในแคมเปญนี้
อือหือ
เพราะว่าเราก็ไม่เคยแบบไม่เคยเข้าร่วมอะไรอย่างเงี้ยพอได้เข้าร่วมแล้วสนุกดีแล้วก็ที่สำคัญได้ connection ด้วย
ใช่ค่ะ จะได้มีอะไรให้ทำ
ดีใจดีใจ
นอกจากการทำ YouTube เออค่ะ ก็ติดต่อได้นะคะ ถ้าอยากให้เราสองคนไปทำอะไรที่รู้สึกว่ามันแบบจรรโลงใจเราไปทำแล้วมันไปทำแล้วแบบต้องเราสองคนอะไรเงี้ยติดต่อมาได้เลย
<laughs> เรารู้สึกว่าที่ทำให้เราได้ไปเนี่ยอาจจะเป็นเพราะคนดีขอแชร์นะ
เหรอ
มี FC คนดีขอแชร์นะในช่องเราอะเยอะแยะ
ใช่
เออแล้วเหมือนกับเขาอาจจะมาโดนใจทัศนคติบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อาจจะรู้สึกว่าอ๋อพูดแล้วไม่ลิ้นเปี้ยเอา
เออลิ้นไม่เปียอะได้
เชิญไปพูดได้อะไรเงี้ย ก็นั่นแหละค่ะทุกคนก็ขอบคุณทุกคนที่ชื่นชอบคู่เรานะคะโอเคก็ฝากติดตามเราสองคนไปด้วยนะคะทุกคน
<laughs> ใช่ ใช่ค่ะ
มีกิจกรรมลุยๆโหดๆอุปสรรคต่างๆมากมายให้พร้อมเจอไปด้วยกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้ว บ๊ายบา
บ๊ายบายค่ะ
ย
อุ้ย
คนดีสไตล์ ยังไม่ได้เห็นรูปเลยว่าน้องแต่งแล้วเป็นยังไง
อืม อืม
ก็เดี๋ยวเขาบอกเดี๋ยวเขาจะส่งมาให้ดูค่ะทุกคนไปติดตามได้ในเพจคนดีสไตล์นะคะเดี๋ยวพอน้องเขาลงรูปเป็นแบบโพสต์เมื่อไหร่เนี่ยเมย์จะแชร์โพสต์ของเขาอะมาในเพจของเรา
โอเค
ก็ฝากให้ทุกคนติดตามเพจของเราด้วยนะจะได้รู้การเคลื่อนไหวว่าสรุปแล้วที่เราไปถ่ายกันมาวันนั้นเนี่ย
อ่า เป็นไง
ภาพสวยไหม
โอเค